ออกหาเลาะหาแว่นเบิ่งบรรยากาศยามเช้าทะเลหมอกเนาะพี่น้อง อืมนี่ขนาดยังพันได้ฮอดเด้พี่น้องยังมืดทำนี่เสือไปฮอดข้างบนนี่โอ้โห รับรอง อืม หมอกเยอะเลย ขนาดยังไม่ถึงทางด้านบนเลยนี่ แค่นี้ก็บรรยากาศอากาศโอ้พี่น้องจ๋าอากาศบริสุทธิ์มาก ดูสิ ฮะ อือหือ บอกได้เลยว่าอากาศบรรยากาศพี่น้องจ๋า สุดๆ อากาศเขาเรียกว่าอากาศบริสุทธิ์อ่ะพี่น้อง เห็นไหมพี่น้องวันนี้ได้ขึ้นมาเจอทะเลหมอกจริงๆด้วย อากาศบริสุทธิ์เด้อนี่ค่ะ ว้าว เราตั้งใจขึ้นมาได้เจอจริงๆ ทะเลหมอกนะคะ ดูดิ แต่อันเนี้ยถือว่าหมอกยังน้อยเด้อพี่น้อง แต่ถ้ามีเยอะจริงๆจะหนากว่านี้เด้อ เอาบรรยากาศอากาศบริสุทธิ์ แบบว่าโอ้ดู จะให้ดูเด้อพี่น้องเด้อ ถ้าใครพลาดคลิปวิดีโอนี้บอกโอ้แม่เจ้านะคะ นี่ เห็นไหม ว้าวทิวทิวเขาตรงนู้นยังมองจะไม่เห็นเลยพี่น้องเดี๋ยวจะซูมให้ดูเลยดูดิ ทะเลหมอกจริงนะพี่น้องจ๋า อีสานทะเลหมอกเด้อพี่น้อง อืมอืมอากาศ ใครเตรียมโหลหรือโถ ตักตวงได้นะจ๊ะ ถ้าเข้ามาชมคลิปวิดีโอนี้ดูดิ เอาทะเลหมอกมาฝากพี่น้อง นี่เห็นไหม คือปกติด้านล่างจะเห็นหมู่หมู่บ้านหรืออำเภอนะคะ แต่วันนี้ ไม่พลาดเลยพี่น้องตั้งใจขึ้นมาแบบ ได้สมใจจริงๆนะคะ ดูดิ บรรยากาศโอ้แม่เจ้า อ่ะขอภาพคนสวยลงอวดโซเชียลหน่อย <laughs> เพิ่นก็มาถ่ายภาพสวยๆงามๆด้วยกัน นี่ให้ดูตรงนี้เลยพี่น้องคือ แต่ละท่านแต่ละคนที่เพิ่นมาเนาะเพิ่นก็แบบบรรยากาศ ถ้าอยู่ตรงนี้จะสูงสักนิดจะยืนอยู่ตรงนี้จะจะได้มองเห็นอย่างนี้เลยเป็นทะเลหมอกจริงพี่น้องนี่ อันนี้ข่อยมายืนง้อยบนก้อนหินนี้จะได้รู้เลยว่า ตรงเนี้ย คือสุดยอดนะคะ สุดยอดทะเลหมอกของวันนี้นะคะ แต่ไปไปตรงจุดชมวิวตรงนั้นน่ะ ตรงอ่าสกายวอล์กน้อยๆนะคะ ก็คือมันจะมัวแต่ถ้ามายืนตรงเนี้ยพี่น้อง มันจะเห็นจะเห็นว่าเอาตรงนู้นน่ะฟ้าๆคือทิวภูเขาอ่ะ ตรงนู้นนะ เนี่ย นะคะ แต่ว่าหมอกในสุดยอดพี่น้อง สุดยอดบรรยายไม่ถูก <laughs> สวยเนาะวันนี้สุดยอดของอากาศแล้วก็บรรยากาศมากอะ เนี่ยพี่น้องแต่มันแบบว่าไม่ใช่ว่าจะได้เจอทุกวันนะคะ บรรยากาศอากาศแบบนี้เนาะ คือถ้าใครมาเนี่ยแบบบอกร้องว้าวเลยนะถ้ามาด้วยดูด้วยตาเปล่าหรือสัมผัสด้วยตัวเองอะค่ะพี่น้องแต่บอกตรงว่ามันไม่ได้มีทุกวันค่ะนอกจากว่า สมมติว่าวันนี้ฝนตกทั้งวันนะคะฝนตกทั้งวันแล้วตื่นเช้ามารีบขึ้นมาเลย แต่ทางอื่นทางไกลนะขอดูคลิปวิดีโอแล้วกันเนาะเออ จะถ่ายทอดให้ดูอย่างนี้ค่ะในคลิปวิดีโอแต่ถ้าคนแถวเนี้ยท่านทุกท่านจะรู้ดีค่ะจะรีบขึ้นมาเลยนะก็คือเป็นบรรยากาศอากาศทะเลหมอกจริงๆพี่น้องเนี่ยตอนนี้ยิ่งหนาขึ้นหนาขึ้นจับกันเป็นก้อนเลยนะถ้าสังเกตดีๆนะคะเนี่ยเห็นไหม คือสังเกตดีๆจะจับกันหนาตึ๊บมากเลยยิ่งตอนนี้นะพี่น้องจ้ะ สุดยอด อ่ะเริ่มทีนี้พอเขาจับตัวเป็นก้อนนะคะพี่น้องเขาจะเหมือนเห็นทิวภูเขาตรงนู้นแล้วนะแต่ด้านล่างนี้อ่า ทะเลหมอกก็คือเริ่มจับอ่าเขาเรียกว่าจับตัวเป็นก้อนแล้วสีขาวนวลมากพี่น้องจ๋า อันนี้ก็คือเริ่มเริ่มมองเริ่มมองเห็นอ่าทิวภูเขาแล้วนี่ ช่วงจังหวะนี้ค่ะคือหมอกเขาเริ่มจะจับกันเป็นก้อนแล้วก็ค่อยๆเห็นไหมคะถ้าสังเกตดีๆนะพี่น้อง เพิ่นจะค่อยๆระเหยละลายไปด้านนู้นค่ะ แล้วก็จะไปค่อนไปทางอ่าทิวภูเขาแล้วจะเป็นขาวปุยเหมือนปุยฝ้ายนะคะพี่น้อง ถ้าสังเกตดีๆเห็นไหมทิวอันนั้นคือสีฟ้าๆคือทิวภูเขา ทิวภูเขาแล้วก็เป็นท้องฟ้าแต่ด้านล่างฝั่งที่เห็นนี่คือทะเลหมอกนะคะ นะคะเดี๋ยวพาเข้าไปดูใกล้ๆอีกรอบหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะคือคือตรงเนี้ยตรงตรงตรงที่ว่าเนี้ยเขาเริ่มเขาเริ่มอ่าเขาเรียกว่าระเหยละลายออกไปเรื่อยๆนะคะ ไปเราจะพาเดินอ่าไปดูใกล้ๆตรงนั้นอีกทีหนึ่งเนาะ คือบรรยากาศบอกได้เลยว่าสุดยอด นี่เขาเริ่มระเหยละลายเอ่อไปตรงนู้นแล้วเด้อ เห็นไหมถ้าสังเกตเห็นไหม เนี่ยค่ะก็จะประมาณนี้เนาะ ก็คือ บรรยากาศสุดยอดจริงๆนะคะ นี่เห็นไหม จะเป็นแบบนี้ค่ะ พัดก็ค่อยๆอ่าละเหยไปตรงนู้นพี่น้อง นี่นะคะ อันนี้ก็คือทะเลหมอกนะคะ อืม ตรงนั้นน่ะขาวเหมือนปุยฝ้ายเลยพี่น้อง นี่ เห็นไหม อืม เนี่ย หมอกนะคะ ตรงนั้นน่ะ เนี่ย สุดยอด สุดยอดเลยพี่น้อง บรรยากาศอากาศ <laughs> สวยอะพี่น้อง สวยมากพี่น้องจ๋า บรรยากาศ สุดยอด หมาเขาก็มัน <laughs> นอนสบายคือบรรยากาศดีค่ะ มอง มองไม่เห็นทิวภูเขาอีกรอบหนึ่งแล้วพี่น้อง ยิ่งหนาขึ้นมากกว่าเดิมนะตอนนี้นี่มืดอย่างนี้ไม่ใช่อะไรนะคะ <laughs> หมอกค่ะ มองไม่เห็นเลยอีก อีกช่วงหนึ่ง เนี่ยดูดิ สุดยอด อืม มองไม่เห็นเลยตอนนี้ เห็นไหมพี่น้อง มองไม่เห็นอะไรเลย มีแต่หมอก เนี่ยเริ่มไม่เห็นทิวภูเขาแล้ว ณตอนนี้ก็คือหมอกเริ่มเริ่มมาอีกรอบหนึ่งค่ะ มองไม่เห็นแล้ว เริ่มหนาขึ้นมาเรื่อยๆ เริ่มดูให้ให้ดูด้านล่างทิวอ่า ไผ่ลวกแล้วกันนี่เห็นไหมหมอกเริ่มเคลื่อนขึ้นมาด้านบนอีก ครึ้มมากเลยนะเห็นไหม มองไม่เห็นแต่ด้านล่างอะคือมองไม่เห็นอะไรแล้ว แต่หมอกเริ่มเคลื่อนขึ้นมาสูงขึ้นสูงขึ้นเห็นไหม อืม นี่แหละค่ะ เนี่ย ตอนตอนมาเนี่ยตรงเนี้ยหมอกเขายังไม่ขึ้นมา แต่ตอนเนี้ยคือ ถ้าสังเกตดีๆจะเป็นละอองเคลื่อนขึ้นมานะคะเป็นเหมือนอ่าลมพัด นี่ค่ะ ถ้ามองอยู่ใกล้ๆตัวเนี้ยตรงเนี้ยเห็นเลยค่ะ เป็นสายหมอกนะคะ โอ้ไม่ได้นั่นเนาะ อยากจะไลฟ์สดแต่ไม่ได้เติมเงินขึ้นมา เนี่ย ขอชมให้ดูคลิปวิดีโอแล้วกันเนาะโอกาสหน้าจะมาไลฟ์สดให้ดู เนี่ยพี่น้องจ๋านะ เนี่ยเห็นไหมเขาเริ่มเคลื่อนขึ้นมา เนี่ยเคลื่อนตัวขึ้นมาช้าๆเนี่ยเรามองเราเห็นเลยอะ คือด้วยตาเปล่าของเราคือหมอกเริ่มพัดเอื่อยๆขึ้นมานะคะนี่เห็นไหม เนี่ย ดูดิ เริ่มเริ่มหนาขึ้นหนาขึ้นนะคะตอนนี้นะ อืม สังเกตดูได้เลย เป็นเป็นเป็นอันเนี้ยเห็นไหมถ้าสังเกตเป็นละออง เอ่อปลิวขึ้นมาเลยนะ เป็นหมอกอะคะ เออเนี่ยเห็นไหม อากาศโอโซนแบบบริสุทธิ์มาก บรรยายไม่ถูก ถ้าใครอยู่แถวนี้หรืออยู่ที่อื่นมีเวลาโอกาสมาเที่ยวนะคะ ก็คือจะประมาณนี้แต่แต่เขาบอกว่าเขาไม่ได้มีทุกวันเนอะจะเป็นวันพิเศษสุดๆเท่านั้นที่พิเศษหมายถึงว่าฝนตกทั้งวันแล้วตอนเช้าตื่นมายังไม่มีฝนนะคะ หมายถึงยังไม่มีฝนแล้วรีบขึ้นมาตรงนี้นะคะ เนี่ยเห็นไหมถ้าสังเกตดีๆละอองขึ้นมาแล้วเห็นไหม เนี่ยค่ะ อืม เนี่ยเป็นเป็นคือ ลอยขึ้นมาเลยอ่ะ โอเคนะคะ ขอบคุณทุกไลค์ทุก love ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามารับชมคลิปโอ้ยผีเสื้อบินไปเมื่อกี้สวยมาก ที่เข้ามารับชม thank you very much on this earth thank you everyone this is viewpoint in Thailand thank you bye เสียงธรรมชาติ เสียงนกอยู่ข้างล่างเขาก็ร้อง ตอนนี้ ก็คือ เริ่มอ่าปลิวเหมือนละอองหมอกปลิวขึ้นมาด้านบน หมอกก็เริ่มขึ้นมาด้านบนเพราะว่า ถึงไปอยู่จุดตุนตรงนั้นก็บ่เห็นวิวหยังพี่น้องเพราะว่าหมอกบังหมดเราก็เลยมาตรงนี้ ถัดมาอีกนิดนึงนะ นี่ผีเสื้อนี้เขาก็บินเห็นไหม นี่นะ